เสาบ้านในเกมนี้นะครับ มันจะเป็นเสาที่คุณสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าอารีนาเนาะซึ่งไอ้แต้มเนี่ยก็จะเป็นแต้มตรงนี้หาได้จากการตีไปเรื่อยๆเลยนะฮะคือชนะครั้งนึงก็จะได้ประมาณ สี่ถึงห้า แต้มประมาณนี้นะครับ แล้วมันใช้เยอะมากจริงๆเนาะเพราะงั้นเนี่ยอ่ะผมก็เลยมานั่งคิดนอนคิดได้ออกมาเป็น สี่ สายหลักๆด้วยกัน แต่ละสายก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียที่ต่างกันไป ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังกันในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมก้างหรือว่า kitting นั่นเอง ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Summoners War โดยจะหยิบหัวข้อที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ กด Subscribe กันไว้นะแบบเพราะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า สี่ สายที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โดยสายเนี่ยก็จะเป็นแบบเสาพวกนี้นั่นเอง ว่าแล้ว insert ภาพประกอบ ค่าแรกนะครับก็จะเป็น Max อี เอ็น หรือว่า Max Energy นั่นเอง ผมก็แนะนำให้คุณอัพเจ้า Max Energy ตรงนี้ให้เต็มก่อนเลยนะครับ เป็นอย่างแรก แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้เจ้าเสา Energy ตรงนี้เนี่ย นี่ครับที่ผมอัพจนเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบ Max Energy นะครับ ข้อสังเกตก็คือมันมีความสำคัญน้อยลงมานะครับในยุคปัจจุบัน อย่างอดีตเนี่ยก็คือการอัพเสาเต็ม ยี่สิบ เนี่ยมันนอกจากจะได้ค่า status ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ มันยังช่วยในการ re-energy ด้วย ก็คือมันจะ re-energy เทียบเท่ากับค่าเต็มตรงนี้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะรีให้ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันลดความสำคัญลง เพราะว่าการ re-energy มันรีให้เท่ากันไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยครับ คือมันจะบวกไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แม้ว่าคุณจะมี max energy ตรงนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสำคัญมันก็จะน้อยลงมานะ คุณก็ลองตัดสินใจดูว่ามันสำคัญกับคุณไหมเนาะ อ่า เพราะว่าข้อดีเดียวที่ที่เห็นตอนนี้ก็คือมันจะแบบดูเยอะดีนะ ดูโก้หรูดีนะ เอาไว้อวดคนอื่นได้ อ่า แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเวลาคุณออกเกมไปเป็นเวลานานๆเนี่ย กลับมาคุณจะได้มีค่า energy ตั้งต้นที่สูงกว่าชาวบ้านนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นข้อดีที่ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะสำหรับผม แต่แม้กระนั้นเนี่ย ค่าที่อัพผมรู้สึกว่ามันอัพน้อยมากนะ ผมอัพเต็มละ คือแป๊บเดียวจริงๆ คือมันเสียน้อยกว่าเสาอื่นๆนั่นเอง เพราะงั้นผมก็เลยยังแนะนำให้คุณอัพเจ้าเสา Max Energy ตรงนี้เป็นอย่างแรกอยู่ดี ยังไม่แยกสายนะครับ ก็คือทุกสายเลยจะมารวมกันที่ตรงนี้ก่อน ก็คือเริ่มกันที่ Max อี เอ็น แล้วก็ไปต่อกันที่เสา Speed เลยครับ มันสามารถอัพได้ถึงเต็มที่ ยี่สิบ กันเลย คุณสามารถอัพจนเต็มเลยก็ได้ หรือว่าอัพจนกว่ามันจะเยอะเกินไป คือแต่ละการอัพเนี่ยมันเสียมาเสียเยอะมากนะ อย่างแบบบวกหนึ่งมันยังเสียแค่แบบต้นๆนะครับ เสียแค่สามสิบห้าอะไรอย่างนี้ ดูสิมันเลเวลแปดมันบุ ใช้ตั้ง สามร้อยสี่สิบ แล้วนะ เออ เพราะงั้น อ่า ก็ลองพิจารณาดูแล้วคุณอาจจะอัพแบบประมาณนึง แล้วก็ไปอัพเสาอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันจะเสีย Glory Point ตรงนี้เยอะเกินไปนั่นเอง อ่า ผมลองกดดู อันนี้เสีย สามร้อยสี่สิบ นะครับ ได้มา ศูนย์จุดห้า นั่นเอง อัพเพิ่มเนี่ยก็เสียเนี่ยบวกอีกหนึ่งนะครับ ซึ่งในใจผมนะผมกะจะอัพให้เลเวลสิบ แล้วเดี๋ยวจะไปอัพเสาอื่นต่อนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น แต่เดี๋ยวลองดูในอนาคตก่อนว่า Glory Point เนี่ยมันใช้เยอะเกินไปที่ผมควรจะอัพต่อดีไหมหรือเปล่านะครับ เสาต่อไปจะเป็นเสาแยกสายกันแล้วนะครับ ค่าตรงนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามสายก่อน คือสองสายบนเนี่ยจะแยกห่างจากจากกันชัดเจนเลย แต่สายล่างเนี่ยจะมีรวมสายกันก่อน เริ่มต้นกันที่สายที่หนึ่งเลยนะครับ ผมแนะนำให้คุณอัพต่อจาก speed เลยนะครับ ก็คือค่า Attack นั่นเอง ค่านี้เนี่ยผมขอตั้งชื่อให้มันว่าสายโอนิมุชะนะครับ <laughs> ก็คือสายนี้นะผมแนะนำให้อัพ Attack มาก่อน เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันมี monster ตัวนึงที่อัพ patch เข้ามาแล้วเปลี่ยนวงการ Summoners War ไปพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นตระกูลโอนิมุชะนั่นเอง ตระกูลโอนิมุชะเนี่ยเด่นมากที่ธาตุไฟนะครับ คือมันจะตีแรงมากๆ โดยไม่สน Critical Damage เลยนะครับ มันก็จะสนแค่ค่า Attack ค่าเดียว เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำให้ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้คาคิหรือว่าโอนิมุชะไฟเร็วเนี่ย คุณก็สามารถปั้นมันมาลง arena ลงคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมได้เลย แล้วก็อัพเจ้าสายแรกนำไปเลยนะครับ ก็คือ Attack กับ Cri Dam เนี่ย คือมันทำให้ตัวละครสาย damage ของคุณตีแรงนะครับ ก็คืออัพ Cri Dam รอลงมาเพื่อที่ว่าคุณจะได้ใช้ตัวละครตัวอื่นๆเล่นแล้วตีแรงได้ด้วยเช่นกันนั่นเอง แล้วก็ค่อยอัพ เอช พี แล้วก็ Defense สายที่สอง ผมขอตั้งชื่อให้ว่าเป็นสายโจ๊กลม ก็คือ <laughs> เป็นสายมาตรฐานทั่วไปเลย คือแบบตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ สายนี้จะเป็นสายที่ฮิตที่สุดตั้งแต่เกมเปิดนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยที่อัพเสาอารีนาส่วนมากก็อยากที่จะให้โจ๊กลม damage แรงที่สุดที่จะสามารถสาดอารีนาให้หายให้หมดในทีเดียวได้นะครับ เพราะงั้นสายที่สองเนี่ยจะเป็นสายที่บิวโจ๊กลมโดยเฉพาะเลย มันซึ่งมันก็ให้อภิสิทธิ์กับ monster ตัวอื่นด้วยอะนะฮะ เออ แต่ว่าโจ๊กลมเนี่ยมันเป็น monster ที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีนั่นเองนะครับ ไล่ลงมาเลยนะ Cri Damage Attack แล้วก็ เอช พี แล้วก็ Defense นั่นเอง มาต่อกันที่สายล่างกันเลยนะครับ หลังจากที่คุณอัพ Max Energy อัพ Speed มาแล้วก็แนะนำให้คุณอัพ Defense ต่อได้เลย การอัพ Defense ก่อนนะครับ เป็นการที่ทำให้คุณมีฐานในการลงอินุน้ำสามตัวใน dungeon มังกรนั่นเอง ซึ่งเป็นสายที่ผมจะกะว่าจะทำนะครับใน ไอ ดี เกิดใหม่ปลาเผาของผม ซึ่งเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวขออธิบายสายให้หมดทั้ง สี่ สายก่อนนะกันเนาะอ่าโดยสายที่ สาม นะครับ ผมก็แนะนำให้คุณอัพ Defense ก่อน เพื่อที่ว่าเมื่อ Defense Max แล้วเนี่ย คุณก็จะได้สามารถทำทีมอินุน้ำ สาม ตัวได้เลย แล้วก็ไล่ลงมาเป็น Attack Crit Damage แล้วก็ เอช พี นะครับ สายที่ สาม เนี่ยก็คือผมตั้งชื่อให้มันว่าเป็นสายอินุน้ำบวกโอนิมุชะนั่นเอง เพราะว่าพอคุณอัพอินุน้ำเสร็จแล้วคุณก็สามารถเล่นโอนิมุชะต่อได้ด้วยการอัพ Damage ต่อ อัพ Attack ต่อนั่นเอง ส่วนสายสุดท้ายนะครับก็จะคล้ายๆกันเลย ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็นสายอินุน้ำบวกโจ๊กลมนั่นเองนะครับ เป็นฐานให้คุณทำอินุน้ำก่อนโดยการอัพ Defense แล้วก็การอัพ Crit Damage นำร่องมาเพื่อทำให้ตัว Damage ทุกตัวในเกมของคุณตีแรงขึ้น รองลงมาด้วย Attack แล้วก็ เอช พี ตามลำดับ จะเห็นได้ว่า สี่ สายทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็จะมีหลักการคิดที่ผมได้อธิบายไปทั้งหมดนะครับ ก็ลองพิจารณาเลือกตามกันได้เลย เปิดได้ตัวละครตัวไหนมา แล้วอยากจะเล่นสายไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้โจ๊กลมมาเร็วๆเนี่ย การทำสายที่สองก็ดีเนาะ หรือว่าถ้าคุณได้โอนิมุชะไฟ หรือว่าเจ้าคาคิเร็วๆเนี่ย การเลือกสายหนึ่งก็จะเป็นสายที่ดี ส่วนเจ้า ไอ ดี เกิดใหม่ปลาของผมเล่นสายไหนใช่ไหมครับ ผมยังลังเลอยู่ว่าจะเป็นสายที่สามหรือสี่ดีนะครับ แต่ก็กะจะไปสายที่สี่เนาะ เพราะว่าผม ไม่ได้ต้องการทำตัว damage ตัวไหนให้แรงแล้วอะครับ เพราะว่าจากที่ผมได้เล่นใน Summoners War Reincarnation ใน episode ที่สี่เนี่ย คือ ผมไม่ได้อัพเสาอะไรเลยนะ ผมก็สามารถลง Giant บี สิบ ผ่านแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผ่านอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่หลังจากที่ผมอัพเจ้าฟลานลอเลน ตอนนี้ผมอัพ rune จนเต็มหมดแล้วทุกตัวนะครับ ผมพบว่า ผมยังลงโกเลมไม่เคยแพ้เลย ไม่เคยลื่นเลยนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ย อ่าผมก็ชิลและลงโกเลมได้สบายๆ โดยไม่ต้องไปอัพเสาเพิ่ม damage เพิ่มแล้วนั่นเอง เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะไปทำฐานให้ทีมลงอีนุน้ำสามตัวใน dungeon มังกรเลยละกัน โดยการเริ่มอัพเสา Defense นั่นเองนะครับ อุ้ยวันใหม่ซะแล้ว <laughs> เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าผมอัพเจ้าเสา Defense นำร่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลสี่ขึ้นเลเวลห้านั่นเอง แล้วก็เนื่องจากว่าผมเปิดได้ monster ที่เป็นสาย damage โหดๆมาด้วยกันสองตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้าโจ๊กโลมกับ อ่าหมวยมืดเนาะสองตัวนี้เนี่ยเป็นสาย crit damage จ๋าๆเลย เพราะงั้นเนี่ยหลังจากที่ผมอัพ Defense เสร็จแล้วเนี่ยผมกะจะอัพ crit damage ต่อเลยนั่นเอง นะครับ เออแล้วผมก็ยังเปิดไม่ได้โอนิมุชาไฟด้วย แล้วก็เหตุผลที่ในทุกสายเนี่ย ผมจะอัพ เอช พี กับ Defense ท้ายสุดเลย ก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ปลาเผาของผมเนี่ย ไม่ได้อัพเสาอะไรเลย ก็สามารถที่จะลง Giant บี สิบสอง ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่ต้องการ Attack เอ้ย เอช พี กับ Defense เพื่อให้มันอึดขึ้นแล้วนั่นเอง โอ้ my god ก็จบกันไปนะครับ
พี่พี่พี่
เสายังไม่หมดเลยไม่ใช่เหรอ จะรีบจบคลิปละ อ๋อ ขอ ขอโทษครับ ลืม ลืม ลืมจริง คือมัน เออ นอกจากเสาที่มันบวกให้ทุกธาตุแล้วเนี่ย มันยังมีเสาธาตุด้วยใช่ไหม อ่า มันก็จะมีเสาธาตุตรงนี้นะครับ อันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือแบบ ก็เนี่ย มันก็จะมีแค่เสาเพิ่ม Attack เนาะ น้ำ ไฟ ลม แล้วก็แสงมืดนะครับ ก็สามารถอัพได้ตาม monster ที่คุณมี ที่คุณเปิดแล้วก็ใช้เป็นตัวหลักได้เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณได้คาคิ หรือว่า โอ๊ย หรือว่าโอนิมุชะไฟมาเนี่ย ผมก็แนะนำให้คุณอัพเสาธาตุไฟนำร่องไปเลยเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัว ตัวนั้นเนี่ยตีแรงมากๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณได้โจ๊กเกอร์ลมแล้วอยาก build damage โจ๊กลมให้แรงๆเนี่ย การอัพเสาลมก็เป็นทางเลือกที่ดี นะครับ ซึ่งผมก็กะว่าจะอัพลมนะ เพราะว่าผมได้โจ๊กลมมาแล้วนั่นเอง อืมด้วยไอ้ทีนี้มันดวงดีจริง ยิ่งพูดยิ่งรู้สึกดวงดี โจ๊กลมเนี่ยคือผมแบบเล่นไป สองสาม ปีอ่ะถึงจะได้มานะ แล้วก็ธาตุมืดนะครับ ก็คือผมได้หมวยมืดกับโจ๊กลมมาไง ผมก็กะจะอัพเจ้าธาตุลมแล้วก็ธาตุมืด อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตาม ไอ ดี ของแต่ละคนเลยว่าเปิดได้ตัวละครตัวไหนมา แล้วก็อยากจะปั้นตัวไหนขึ้น หก ดาว แล้วก็ใช้งานมันยาวๆเลยนั่นเอง อย่างถ้าเกิดธาตุไฟเนี่ยมันก็จะมีแบบคาคิใช่ไหม เจ้าจักรไฟก็ดี อินุไฟนะครับ ก็จะได้ประโยชน์จากธาตุไฟตรงนี้เนาะ อ่า ก็ธาตุไฟก็น่าสนนะ เออ ส่วนธาตุน้ำเนี่ยแน่นอนให้ลาพีชได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะให้ตัวละครอื่นๆที่เป็นธาตุน้ำที่คุณเปิดได้ก็ได้เช่นกัน อินุน้ำสามตัวเนี่ย อันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ damage แรงขึ้น แล้วก็สามารถจบบอสได้เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะว่าอินุน้ำเนี่ยมันต้องการ defense แค่ให้มันลากเพื่อนให้ครบทั้งทีมเฉยๆเนาะ แต่ว่าความแรงของมันก็ยังขึ้นกับค่า เอ ที เค อยู่นั่นเอง แล้วก็เสาอื่นๆนะครับ ก็คือผมก็ไม่แนะนำเลยนะ <laughs> ก็เอาไว้อัพเสาที่มันบวกค่า status ให้หมดก่อนแล้วค่อยมาอัพพวกนี้ก็ได้นะ จะเห็นว่าผมก็ไม่ได้อัพอะไรเลยนั่นเองเนาะ เสานี้ก็ไม่จำเป็นหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเสาที่เพิ่ม damage ให้กับเสาตีกันบ้าน arena ของเรานั่นเองนะ ซึ่งก็ไม่สำคัญ <laughs> เพราะว่าเราจะปล่อยบ้านอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี เด็กเนี่ยปล่อยบ้านอยู่แล้วเนาะ ไม่ได้ต้องการที่จะชนะบ้านแต่อย่างใดอาจจะนอกเรื่องสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับการใช้ Glory Point เนาะ พวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดวงสวยๆ เปิดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อย่ามาซื้อเลยครับ เพราะมันจะเปลือง Glory Point เนาะ แล้วก็มี สอง อันนะครับ ที่ผมแนะนำให้คุณซื้อก็คือ Devilmon แล้วก็เจ้าสกอร์แสงมืดนะครับ แต่ว่าสกอร์แสงมืดเนี่ยก็ แล้วแต่นะครับว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยต้องการแสงมืดมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่า ไอ ดี ของคุณไม่ต้องการมอนสเตอร์แสงมืดเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ อย่าง ไอ ดี ตอนนี้ของผมเนี่ยผมว่าเสาถ้าเสาเพิ่มค่า status เนี่ยจะสำคัญกว่ามอนสเตอร์แสงมืด ผมก็เลยเลือกไม่ซื้อเจ้า scroll แสงมืดนั่นเอง แต่กับบาง ไอ ดี อย่างเช่น ไอ ดี หลักของผมเนี่ยผมไม่ต้องการเสาธาตุเสาอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าอัพเต็มหมดแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะ ซื้อเจ้าสองอันนี้นะครับ ก็คือ scroll แสงมืดแล้วก็เดวิลมอนนั่นเอง โอเคก็จบกันไปจริงๆแล้วนะครับ หวังว่าใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็หวังว่าคุณจะยิ้มได้เนาะ แนะนำ playlist มือใหม่เริ่มต้นที่นี่ ติดปัญหาหรือไม่รู้ตรงไหน ลองไล่ดูกันได้เลย เผื่อว่ามีคลิปที่เป็นประโยชน์กับคุณนะ แล้วเจอกัน